Miss Universe twenty fifteen is Philippines.
หากยึดเอาจำนวนผู้ที่ได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาล เวทีสูงสุดและในฝันของวงการนางงาม ฟิลิปปินส์ไม่แพ้ใครในโลก ประเทศแห่ง เจ็ดพัน เกาะแห่งนี้มีนางงามจักรวาลแล้วถึง สี่ คน เป็นรองเพียงสหรัฐอเมริกาและเวเนซุเอลา
The new Miss Universe is Philippines.
การเป็นนางงามคือความใฝ่ฝันของหญิงสาวจำนวนมาก เพื่อเป็นบันไดแห่งโอกาสไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า โดยเฉพาะหากมาจากครอบครัวที่ยากจน แต่กว่าจะไปถึงฝั่งฝัน พวกเธอต้องฝึกซ้อมกันอย่างหนัก และการฝึกซ้อมก็เข้มข้น สมกับเป็นมหาอำนาจด้านนางงามโลก
Take your first
แนวคิดสตรีนิยมในปัจจุบันอาจทำให้การประกวดนางงามค่อยๆลดความนิยมในหลายประเทศ แต่ก็เฉพาะในโลกตะวันตกเป็นส่วนใหญ่ สำหรับฟิลิปปินส์การประกวดนางงามยังคงความขลังและความนิยมอย่างไม่เสื่อมคลาย คนส่วนใหญ่ที่นี่มองว่ากิจกรรมนี้คือการเชิดชู ส่งเสริมและให้คุณค่าต่อผู้หญิง เปิดโอกาสให้ผู้หญิงมีความมั่นใจในตัวเอง และได้แสดงพลังของตัวเองออกมา
Binibini twenty, Catriona Gray.
To award as Miss Universe Philippines twenty seventeen.
มีเวทีการประกวดนางงามเกิดขึ้นมากมาย ตั้งแต่ระดับหมู่บ้านจนถึงระดับประเทศ เวทีในฝันของหญิงสาวทุกคนคือบินิบินิงฟิลิปปินัสหรือมิสฟิลิปปินส์ แต่กว่าจะถึงเวทีนี้ต้องมีเวทีเล็กๆยิบย่อยให้ผ่านก่อนมากมาย
It's been another wonderful Binibini evening. Mga kapamilya, thank you very much for joining us.
ด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเศษๆ เครื่องหน้าเหมาะเจาะ สวดทรงได้สัดส่วน ผิวพรรณขาวนวลเนียน ผมยาวพลิ้วสยาย อาบิเกล พลาโบ เข้าประกวดนางงามแล้วเกือบทุกเวที สายสะพาย ถ้วยรางวัล มงกุฎ และประกาศนียบัตรรับรองความงามมากมายหลายสิบชิ้น แขวนไว้บ้าง วางไว้บ้างอยู่แออัดกันจนแทบไม่มีที่เก็บ
This is the titles that I won and the crowns. I also won Miss Photogenic.
Okay.
Uh, back then, I'm just, I think fifteen, sixteen years old back then in the picture.
This is the biggest one, right?
Yes, it is one of my,
Can I touch?
of course.
It's not big.
Has to be on you.
<laughs>
Has to be on you. So tell me about this one. It looks so fabulous.
Yes.
You became the Miss
And Mandaluyong
Mandaluyong.
twenty nineteen this year.
Uh-huh. So last year.
Yes, I know this year.
Oh, oh, nineteen.
Last February too.
Oh, really? So you just got this one.
Yes. Yes. It's
Can you put on your head?
of course.
นางงามเป็นความใฝ่ฝันของหญิงสาวจำนวนมากในฟิลิปปินส์ และความหลงใหลคลั่งไคล้การประกวดนางงามของฟิลิปปินส์ก็เป็นที่รับรู้กัน การประกวดนางงามเป็นวาระแห่งชาติ การประกวดเวทีใหญ่อย่าง Miss Universe ผู้คนจะเฝ้ารอเกาะจอโทรทัศน์เพื่อลุ้นผล นางงามเป็นหัวข้อที่ฮิตในชุมชนออนไลน์ของที่นี่ ขณะที่กองเชียร์นางงามจำนวนมากลงทุนซื้อตั๋วเครื่องบินเดินทางยกโขยงมาเชียร์สาวงามตัวแทนประเทศของตนชิดติดขอบเวทีประกวด เงินจากสปอนเซอร์สนับสนุนการประกวดไม่เคยขาดสาย รากฐานความหลงใหลในการประกวดนางงามนี้อาจย้อนไปได้ไกลกว่า สี่ร้อย ปีก่อน สมัยที่ฟิลิปปินส์เป็นอาณานิคมของสเปน มีธรรมเนียมการเลือกหญิงสาวที่สวยที่สุดมาเข้าพิธีเฉลิมฉลองและงานรื่นเริงในฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตของหมู่บ้านหรือชุมชน ยุคต่อๆมามีการใช้สาวสวยในการโปรโมทสินค้าท้องถิ่นในแต่ละภูมิภาค และเมื่อสาวงามจากฟิลิปปินส์เคยก้าวขึ้นไปถึงตำแหน่งนางงามจักรวาลได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เป็นการจุดประกายความสนใจของผู้คนในวงกว้าง ความสนใจได้รับการตอกย้ำอีกครั้งจากตำแหน่งนางงามจักรวาลคนที่สอง คนที่สาม และคนที่สี่ คือเมื่อปีที่แล้ว ที่แคทริโอนาเกรย์ได้ตำแหน่งในการประกวดที่ประเทศไทย
Uh, they love not only showcasing the beauty and the brains of a Filipina, but the they showcase the whole Philippines as well. They showcase um, the uh, characteristics, what we have in the Philippines, and they uh, the Filipino people really loves um, seeing uh, beautiful people and competing in different pageants.
การประกวดนางงามได้รับความนิยมมาก เพราะนี่คือหนทางไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าที่เร็วที่สุด และเรื่องราวของสาวน้อยคนนี้ก็เป็นแบบนั้น อาบิเกลเกิดและโตมาในสลัม ในกางเกงยีนทรงสบายกับเสื้อยืดรัดรูปคอกว้างสีดำ เผยผิวขาวนวลเนียนที่ลำคอ รองเท้าส้นสูงสีครีมส่งให้ร่างยิ่งดูระเหิดระหง ดูแตกต่างและขัดแย้งกับสภาพแวดล้อมโดยรอบอย่างสิ้นเชิง ความงามของเธอเฉิดฉายอยู่ท่ามกลางความแออัด สกปรกรกรุงรัง ระหว่างที่พาเราเดินผ่านบ้านช่องห้องหับของชาวสลัม
I'm not ashamed that I came from this kind of barangay because it um, shaped me a lot as a, as a person. To not only judge them by um, where they live or how they look like, but it is more about um, understanding them as a person.
Because a lot of people would feel a little bit uncomfortable to talk about their background, they, if they're poor, if they're from like, you know, the congested area, but you're not.
Yes. Yeah, it is. Yes. Yes, I'm not. I'm very proud to say that. Yes, um, welcome to our home.
Thank you.
It is small, but
But
one thing that I'm proud of is
ส่วนบ้านของเธอเป็นห้องกรุผนังด้วยไม้อัดบางๆขนาดเล็กมากที่พอเข้าไปแล้วขยับตัวไม่กี่ครั้งก็ชนผนัง สภาพทั้งหมดเก่าโทรม บันไดแคบๆโยเยะพาขึ้นไปชั้นบนที่ใช้เป็นห้องนอน พื้นที่ทั้งหมดนี้คือที่อยู่ของสมาชิกครอบครัวทั้งหมดห้าคน เธอบอกเราว่าเป็นเพราะพ่อที่ต้องทำงานเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียวด้วยการขับรถสามล้อทำให้มีบ้านที่ใหญ่กว่านี้อยู่ไม่ได้ จากสิ่งที่เห็นทำให้เราเข้าใจไม่ยากเลยว่าทำไมสาวน้อยคนนี้จึงใฝ่ฝันอยากจะเป็นนางงามสำหรับอบิเกลแล้วเวทีนางงามคือหนทางเปลี่ยนแปลงชีวิต หลังจากได้รางวัลระดับเขต ขั้นตอนต่อไปสำหรับเธอคือการเข้าประกวดมิสฟิลิปปินส์เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไปประกวดนางงามจักรวาลต่อไป และเธอก็รู้ดีว่ามันไม่ง่าย และมีงานที่ต้องทำอีกมาก
Need to create a connection.
การฝึกเพื่อเป็นนางงามในฟิลิปปินส์นั้นมีความเข้มข้นจริงจัง มีการจัดคอร์สฝึกนางงามทั้งอย่างไม่เป็นทางการและเป็นทางการ เพื่อส่งเหล่าหญิงสาวผู้มีรูปโฉมงดงามไปให้ถึงฝั่งฝัน
Part of K L.
นี่คือคอร์สฝึกนางงามที่ได้รับความนิยมที่สุดคอร์สหนึ่ง ไม่มีห้องแอร์ ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก พวกเธอต้องฝึกกันในโรงรถร้อนๆการฝึกประกอบไปด้วยทุกทักษะที่นางงามต้องใช้บนเวที ตั้งแต่การเดิน การหมุนตัว การยิ้ม และการตอบคำถาม
Building in Manila. This twenty-four-year-old turned the building into the Young Focus Childcare Plus Center,
บนเวทีประกวด Miss Universe ครั้งล่าสุด ซึ่งนางงามจาก ฟิลิปปินส์คว้ามงกุฎไป ครองได้สำเร็จ
a school offering free education
นั้น สิ่งหนึ่งที่เรียกคะแนนจากคณะกรรมการ
to children.
และเป็นที่ฮือฮากันมากในกลุ่มผู้สนใจการประกวด
Philippines.
คือท่าเดินและท่า full turn ของเธอ เบื้องหลังการเดินอันเย้ายวนสะกดทุกสายตา คือการฝึกซ้อมอย่างหนักด้วยท่าฝึกพิเศษที่เรียกว่า Duck Walk หากว่าอยากจะเดินยักย้ายส่ายสะโพกให้พริ้วไหวไหลลื่นเป็นธรรมชาติ และดูเพลินตาอย่างนางงามฟิลิปปินส์ อันดับแรกคุณต้องยืนบนส้นสูงเจ็ดนิ้วให้มั่นคงให้ได้เสียก่อน จากนั้นก็ต้องยืนตัวตรง กางขาออกกว้างเกินช่วงไหล่เล็กน้อย แขนสองข้างไขว้ไปจับกันไว้ด้านหลัง ย่อตัวลงเล็กน้อยเหมือนกำลังจะเดินในท่าเป็ด ก้าวเท้าออกมายาวๆ ก่อนที่จะกระดกสะโพกไปด้านข้างฝั่งเดียวกับขาที่ก้าวให้ได้มากที่สุด เคล็ดลับคือคุณจะต้องเคลื่อนไหวเฉพาะส่วน ตั้งแต่เอวขึ้นไปต้องนิ่ง แกว่งได้แค่สะโพกเท่านั้น ก้าวขาออกมาอีกข้างอย่างต่อเนื่อง แกว่งสะโพกตามขาไป ซ้ายขวาซ้ายตามจังหวะก้าวเดินในท่าย่อตลอด ด้วยวิธีการนี้เมื่อคุณกลับมายืนตัวตรงตามปกติ แล้วเดินไขว้ขาแกว่งสะโพก บนเรียวขาคู่งามและแข็งแรงจากการฝึกเดินอย่างหนักนั้น ทุกการเยื้องย่างของคุณจะส่งให้โค้งเว้าของเอวและสะโพกพริ้วไหวส่ายโอนเป็นจังหวะอย่างสง่างาม จากเป็ดขี้เหร่จะกลายเป็นหงส์แสนสวยด้วยท่า duck walk
Duck walk will make one, make their legs stronger. It's very, very important for them to walk with stronger legs. You don't want them to see, if you are on this side and then the girls are going from left side to the right side wearing swimsuit, you will see their, um, let's say their legs folded and they, they look like this. They need to have stretched legs, and they will get that from duck walk. The next one is for them to have their hips working. So that means their, their hips needs to move.
การใช้เวลาเดินท่า duck walk นอกจากจะทำให้การเดินแกว่งสะโพกแบบปกติกลายเป็นสะบัดไหวไปตามธรรมชาติขึ้นมาแล้ว ยังช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับช่วงขาของเหล่านางงามอีกด้วย ความสำเร็จนี้อธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ การฝึกอย่างต่อเนื่องจะทำให้กล้ามเนื้อจดจำรูปแบบการเดิน และสามารถตอบสนองออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ
You train the muscle. It's all about muscle memory at the end of the day. You need to make sure that your muscles will remember the pain, and then eventually it's no longer pain. It's already the muscles that remembers, oops, I need my shoulders to be like that. Oops, I need to make sure that when I step, it should be straight, not folded. See? So if I'm about to step, it's not like this. It should be like this already.
จะเรียกว่า duck walk หรือการเดินแบบเป็ด เป็นภูมิปัญญาแบบฟิลิปปินส์ก็ไม่ผิด มันถูกคิดค้นและเป็นที่แพร่หลายในวงการนางงามฟิลิปปินส์แทบจะทุกระดับ แต่การจะเป็นนางงามบนเวทีประกวดนั้นแค่หน้าตาสวยงามและรูปร่างดียังไม่พอ โลกการประกวดเรียกร้องจากพวกเธอมากกว่านี้ การฝึกจึงไม่เฉพาะฝึกยืน เดิน โพสท่า ยิ้ม แต่งหน้าแต่งตัว แต่ต้องฝึกการตอบคำถามด้วย
If you can only choose one person, just one person, to help, who will you help? A, an uneducated child, someone who weren't able to get study or education, or B, a, an abandoned child, and why?
คำถามในช่วงหลังๆในเวทีการประกวดนางงามเกี่ยวข้องมากขึ้นกับปัญหาสังคมและสถานการณ์โลก ไหนจะต้องรับมือกับสายตาและความกดดัน ความฉับไวในการคิดและรวดเร็วในการตอบคำถาม รวมไปถึงการเลือกใช้ถ้อยคำเหมาะๆด้วยทัศนคติเชิงบวก ทำให้แทบทุกคนบอกว่านี่คือส่วนที่ยากที่สุด
At the end of the day, with the training for the walking and then for the posture, for the confidence, for the face, and for the Q and A, the Q and A will always be the hardest because if you're not really gifted naturally, it will be hard to you to explain yourself and to do the Q and A, because with the walk, you can improve your walk. Whether you're not good walker or not, you can still improve it. But for the Q and A, it's different, especially if you're not naturally intelligent.
But joining a beauty class, beauty pageants like this, it's really, you really have to improve a lot with your Q and A, because I have these thoughts in my mind, but I cannot deliver it properly because it's uh, shuffled. But what Kuya McCoy told me is to really have, before you deliver it, you have to construct it first and deliver it properly.
เวทีนางงามไม่ได้เป็นเฉพาะความฝันจากหญิงสาวครอบครัวยากจนเท่านั้น ในกลุ่มหญิงสาวระดับกลางๆและนักศึกษา พวกเธอมองเห็นโอกาสในการใช้เวทีประกวดเป็นบันไดสู่วงการบันเทิง การแข่งขันในเส้นทางสายนางงามจึงเข้มข้นอย่างยิ่ง สำหรับอาบิเกล เธอยังไม่มีโอกาสเข้าค่ายฝึกแบบนี้ เวทีเล็กๆที่เธอเคยประกวดมีผู้แนะนำบ้าง และโดยส่วนมากเธอก็จะฝึกซ้อมเองทางเดินในสลัมคือรันเวย์ฝึกซ้อมประจำวันของเธอ ผ่านหลุมบ่อน้ำขัง ท่ามกลางสายตาของเด็กๆที่จับกลุ่มเล่นกันอยู่ริมถนนและรถราที่วิ่งผ่าน
Philippines.
Philippines proudly raised funds to purchase and
เครื่องหมายการค้าอีกอย่างหนึ่งของเวทีประกวดคือนโยบายประจำตัวนางงาม ที่เรียกคะแนนเป็นกอบเป็นกำจากคณะกรรมการและชนะใจผู้ชมเสมอๆคือนโยบายรักเด็ก สำหรับแคทริโอนา เกรย์ มิสยูนิเวิร์สชาวฟิลิปปินส์คนล่าสุดก็เช่นกัน ในช่วงการประกวดนางงามที่จัดขึ้นที่ประเทศไทย มีคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์งานที่เธอไปช่วยเหลือเด็กในสลัมทอนโด สลัมที่ใหญ่และแออัดที่สุดของประเทศถูกปล่อยออกมา และการตอบคำถามในรอบสุดท้ายของเธอ เธอได้พูดถึงเด็กๆสลัมเหล่านั้นว่ามีความงดงามเพียงใด แม้ว่าพวกเขาจะยากจน คำตอบของเธอทำให้โลกออนไลน์ที่นี่ลุกเป็นไฟ เมื่อบางคนตั้งข้อสงสัยว่าเธอทำงานเพื่อเด็กจริงหรือไม่ หรือเพียงพูดให้ตัวเองดูดีสมกับเป็นนางงาม คนฟิลิปปินส์จำนวนมากออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเธอสร้างภาพ เรามาที่ศูนย์พักพิงเด็กเร่ร่อนในสลัมทอนโดเพื่อหาคำตอบ
Yeah, e- even before she she she's, she go here, she doesn't have any bodyguards before. She's just walking in the community all by herself and her mom. So you can see how genuine she loves the place, how she wants to help, and she's been doing everything just to help the kids.
You know her. Uh, why she interested in the children um, unfortunate um, issue?
Yeah, 'cause, 'cause she believes that these kids, uh, have hope. She wants to give these kids a chance to dream, to pursue their dreams, 'cause the, these kids are the leaders of this nation in the future.
So this is a kid who
เด็กวัยตั้งแต่ สิบถึงสิบห้า ขวบทั้งชายและหญิงที่นั่งบ้างนอนบ้างอยู่ในห้องที่เราเห็น คือเด็กจากสลัมทอนโด เป็นเด็กที่ครอบครัวทิ้งหรือมีปัญหา ส่วนหนึ่งต้องหาเลี้ยงตัวเองด้วยการออกไปเก็บขยะขายในเวลากลางคืน หากเป็นแต่ก่อนช่วงกลางวัน พวกเขาจะเล่ร่อนอยู่ข้างถนน สุ่มเสี่ยงต่อการเป็นเหยื่อของอาชญากรรมและยาเสพติด แต่บ้านหลังนี้เปิดให้พวกเขาเข้ามาได้ใช้เป็นพื้นที่พักพิงอันปลอดภัยพวกเขาจะได้อ่านหนังสือ เล่นดนตรีและดูหนัง และบ้านหลังนี้ดำเนินการอยู่ได้ส่วนหนึ่ง เนื่องจากการสนับสนุนของสาวสวยเจ้าของตำแหน่งนางงามจักรวาลคนล่าสุด
Catriona Gray is one of, uh, the beauty queens here in the Philippines who helped us raise funds to renovate this building. So
This building.
This building.
Okay.
So before she joined any beauty pageant, she's been volunteering, uh, in Young Focus to, uh, like, she's one of assisting the teachers in teaching the kids. So she plays with her kids, and, um, she came to a point in her life that she wanted to help more. That's why she joined the pageant, beauty pageant, yeah.
Oh, so the reason she joined the beauty pageant because she want to use her voice to help more.
Joined the pageant. Yeah, yes, of course.
แคทริโอนา เกรย์เริ่มช่วยเด็กในศูนย์นี้เมื่อ สาม ปีที่แล้ว และหลังจากคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สมาครอบครองได้สำเร็จ ความช่วยเหลือและเงินบริจาคหลั่งไหลเข้ามาที่นี่มากขึ้น สถานะของเธอจึงไม่ต่างอะไรกับนางฟ้าของศูนย์แห่งนี้
O ano, si, si Catriona po, mabait po siya. Tsaka matulungin din po. Pag pumupunta kami po doon, hindi siya maarte. Kahit na naaarawan po, patuloy-tuloy po rin siya. Tumutulong sa mga bata. Mabait, so, sobra-sobra po yung kabaitan sa amin ni Ate Kat. Kahit dito rin po nakikipaglaro sa amin. Kahit sa taas po. Sobra po yung bait ni Ate Kat.
You wanna be a beauty queen like her and help the other children?
Gusto mo raw ba mag, ano, maging beauty queen katulad ni Ate Kat?
Yes.
รูปภาพของ Miss Universe คนล่าสุดมากมายหลายรูปถูกประดับไว้ในศูนย์แห่งนี้ บ่งบอกได้ถึงความรักและชื่นชมที่พวกเขามีให้เธอ และแน่นอนว่าเธอเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กผู้หญิงหลายคนใฝ่ฝันอยากจะเดินรอยตาม มงกุฎ สายสะพายและช่อดอกไม้สำหรับผู้พิชิตตำแหน่งนั้นไม่ใช่ทั้งจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายของนางงาม ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวก็จริง แต่กว่าจะมายืนสวยๆเลิศๆบนเวทีได้ เส้นทางนางงามนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องราวและผู้คนมากมาย พวกเธอมีความมุ่งมา่ปรารถนาอันแรงกล้า ฝึกฝนอย่างหนักและลงแข่งขันด้วยความกระหายในชัยชนะ วงการนางงามของฟิลิปปินส์จึงจะยังคงคึกคักและเบ่งบานต่อไป ตราบใดที่นางงามยังคงเป็นสิ่งที่ช่วยปลุกจินตนาการร่วมของคนในสังคม ให้ได้ลืมความไม่เท่าเทียม ความขัดสนต่างๆลงไปได้ชั่วคราว